ไป
เอาเปลี่ยนสิ
ผมไลฟ์สด ผมไลฟ์สด ด่านักเลงเกรียนคีย์บอร์ด
ด่าอะไรเป็นไร
ผมไปถ่ายรูปกับนางเอก MV เขาว่าผมชอบนางเอก MV เหมือนกัน คือกูไม่เข้าใจกูไม่มีสิทธิ์ด่ากับนางเอก MV กูเลยเหรอ
เอาไปถ่ายกับพี่โบสิ
มาครับ มาเลย มา
เฮ้ย
ไอ้พวกปั่นมาเข้ามา
จะตีเขาเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
ส่งแมวลงมาลูกส่งแมวลงมาลูก สมองวันนี้ไม่ค่อยได้นอน
ผมขอคุยกับคุณแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อแมวก็มาแล้ว
ฝากถึงพวกปั่นได้ไหมล่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้พวกปั่นไม่รู้เรื่องอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ผมไปปั่นปั๊บเนี่ยผมปั่นนะ
เอ้ย ปั่นอะไร
ผมไม่ใช่ผมไปถ่ายรูป
อ่า
ผมไปเห็นพอดีแล้วผมไปถ่ายรูปผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยผมขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
อ่า
นางเอก MV ผมเพิ่งเห็นวันนี้ไง
อ่า
ถ่ายปั๊บนางเอก MV ฮักเดอ สวยมากสักนี่ละ
อ่า
นุกธนดลไปชมเขาว่าสวย
เออ
รักเขาแล้วแหละ
อ๋อก็เขาเป็นนางเอกไหมล่ะ เออเอาเดี๋ยวรอบต่อไปคงต้องเอาพี่พลอยไปเป็นนางเอก MV แล้ว
ขึ้นรุ่นคันรุ่นเจพอนรุ่นนี้นะผมบอกคำเดียวเลย
เอาไปไงสวยมาก
ดูดปากมากระจาย
อ๋อ
เกิดผมขออนุญาตได้ไหมถ้าผมเห็นแอคปั่นสักครั้งหนึ่ง
เอาคุณทำอะไร
ผมขอเลย
ขอบคุณครับที่มาปั่นผม
ผมเขาตบกกหู
โอ้อะไรเนี่ยครับเนี่ย
จริงๆผมไม่อยากพูดหรอก
อะไรเนี่ย
ผมไม่อยากพูดหรอกไปจริงๆ
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ผมไม่อยากบอกมันหรอกว่ามันจะนิ่มซะขนาดนี้
มันเกี่ยวอะไรกัน คือขนาดนี่ไม่อยากพูดเลยสงสัยผมว่าพูดมาตั้งแต่นู่นจนถึงนี่
คุณฝากสักคำสิถึงพวกไม่รู้อีโหน่อีเหน่
อ๋อ
แต่นี่เราผมบอกเขาไว้แล้วว่าผมหมาหมูนะวันนี้
มาหมู
เพราะว่าคน 20,000 เนี่ยคนเราหมดแล้วเนี่ย เราจะไป กระทืบพวกปั่นเนี่ย 20,000 เนี่ยพวกเราเนี่ยเราไปรุมมาคนเดียวเนี่ย
ไอ้ไม่เขาดูอยู่แล้วนะเขาดูอยู่หรือเปล่า
ฮะผมบอกแล้วถ้าแอคปั่น เอาแล้ว
เอาเก็บเตาเขาสิตาย
ข้ามมาปั่นข้ามมาปั่น
ยัง
เตาเขาสิตาย
ที่เขาขาดเต้าโซ่เลยนี่ขาดเต้ายาพ่อนน่ะ
โอ้ยอย่าไปทั้งสั้น
อย่า
รถไฟรถไฟ
เฮ้ย
มากินเตา
กูว่าอะไรปะ
โอ้ย
ผมแม่มาถึง บ่เอื่อมด้วย
พี่ไปย่าง
ผมบอกเขาแล้วว่าถ้าพวกปั่นอยู่ในนี้เข้ามาปั่นในนี้ครับเอาความจริงมาปั่นเอามาพูดดีๆอย่าพูดไปพวกหูอีโหน่อีเหน่
เออใช่ครับต้องรู้จริงก่อน
ยี่ดี มาไปเกาดังกันดู
ต้องบอกว่ารู้
เกาดังนะ
ทีมตัวทีมเนี่ย
มือจับไปดีมาก
กันดัง เอาเลย
เก้าที่อย่างวะเนี่ย
เร็วนิดนึง
ทีมตัวทีมเนี่ยมันบาปเนี่ยเลี้ยงไก่
ไปหันมาทางนู้นกัน
มาดิมาดิ
แกปเปอร์ เงิน
เอา
เงิน
แก้วเอาเงินมาคืน
เอาเงินมาคืนเขา
พี่
เป็นบ้าที่ มา
ใบเกียรติใบเกียรติดิ ใบเกียรติมึงเลยใครเกียรติ
เอามาเอาเงินมาคืนเขา ไอ้แก๊ป
ใบเกียรติมึงไง
พอละเอามา
จบเออ
หนามึง เอาไปเก็บมาคืนเลยนี่ เรียนมา4 ปีแต่บางเอาไปเก็บเราไปเฉยๆไม่ได้นะแกปเปอร์
ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับผมไม่ได้เกี่ยวกาดนะไอ้คน21,000 คนเนี่ยผม เป็นพวกผมไปกระทืบพวกแอคปั่นเรา พร้อมบวกตบกกหูเลย
เนี่ย
อะไร
เนี่ยเหมือนกัน
จริงเหรอ
เอ้ยอะไร
คุณนั่งดีๆรู้ผมจะได้คุยนี่ไหม
นี่คือเหมือนกันผมก็เหมือนกันเนี่ย
เออ เอาโอเค
ผมก็เหมือนกันเนี่ย
นี่คุณจะไปไหว้แอคปั่นเหรอ
ตบกกหู ทำไมถึง
เฮ้ยคุณต้องเล่นไหว้สิ
ก็คุณส่งได้หรอกไปไหว้อะไรเนี่ย
เอา
เนี่ย
คุณจะไปตบกกหูแอคปั่นเหรอ
ไม่ไหว้ขอบคุณครับ ส่งได้เราก็ส่งมาผิด อ๋อเอ้ยมีมีด
เอามีดทำอะไร
เขาส่งมีดให้ผมวันนี้
ไหนโอ้ไม่ได้มันนี่เสียงแบน นี่ไม่ได้
เขาคือเต้าอาวุธเขาก็ส่งอาวุธให้ผม
ไปสู้ๆนะ
ไกลแล้ว
สู้ๆนะ
ไป ไกลแล้ว
ไปแล้ว